สวัสดีครับนักคุณนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่อง One-Punch Man นะผมในซีซั่นที่สอง อี พี ที่สิบสองหรือตอนที่สิบสองเนี่ยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะ จะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าเหมือนกาโร่จะโดนคุณแบงก์กับเจนอสแล้วก็ฮีโร่ rank A หลายๆคนแบบซัดจนแบบน่วมจนใกล้ตายแล้วนะไม่รู้จะเป็นทีท่าไหนถึงหัวเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงเนาะ <laughs> นั่นแหละคนดูซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงเพราะคุณแบงก์เขาแบบเหมือนให้เราเห็น flash flashback กันหน่อยคือแบบเขาก็เอ็นดูกาโร่มากนะผมว่าแบบอารมณ์เหมือนลูกคนหนึ่งอะเนาะ เออก็นั่นแหละซึ่งอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อในตอนเนี้ย โอเค เพราะแบบมันยัง ไม่เคลียร์อะไรหลายอย่างอย่างเช่น กาโร่จะจัดการกาโร่ยังไงสมาคมปีศาจเราจะจัดการมันยังไงอันเนี้ยเอออยากรู้แล้วจะเป็นยังไงต่อนะคนดูก็นั่นแหละก็จะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นการติดตามคลิปแบบเนาะโอเคครับจะไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
流水岩再建。
อ่า โอ้ โอ้กาโร่ไอ้เหี้ยเครื่องในมึงพังหมดแล้วมึงน่ะ ไม่ไหวไม่ไหว สู้กับอาจารย์แล้วก็ร่างกายมันอย่างเงี้ยเราจะไหวได้ไงใช่ปะ
完璧な攻守一体の動き。同じ技でも完成度の高さは歴然だな。
อืม
これは勝負あった。
เออกระจวงหน้ากู โอ้สวย ไอ้เหี้ยอาจารย์แม่งโคตรเจ๋งโอ้ ประสบการณ์ต่างกันเนาะ โอ้โห
な、なんだこのクソじじいらしくもねえ猛撃。
อ่า
や、やべえ、意識が飛ぶ。
จะตายแล้วมึงอ่ะ
というか死ぬ。
ใช่ปะ โอเค แม่งเหลี่ยมมันเยอะเหมือนกันนะการโลกอะ
なんじゃその変な動きは。どこで覚えた？
ไอ้สุนัขเฝ้าบ้าน
まるで獣じゃな。
まだだ。あいつを使えばまだなんとかなる。
เอาเป็นโล่เหรอโอ้ ตายห่า
怪物どもは片付いた。
ไอ้เหี้ย
バング、
เก็บเร็วมาก
あとはガロウだけだ。
อ่าเช็คก้นเช็ดก้นลูกศิษย์เหรอ
ガロウ生け捕りのために戦力を投入したが、鬼サイボーグ、まさかあれほどの強さとは。
อ่า
さらにシルバーファングまでも、これでは連れ去ろうにも隙がないな。
だがこのままのこのこ帰ったら、今度は私がオロチに食われるかもしれん。
เออแน่นอนอะ
なんとか画廊に自力で切り抜けてもらうしかないが、
แต่ยากนะ
どうやら絶望的だな。
จริง
なあ、もしお兄ちゃんだったら、あそこまで傷を負ってまだ立てるか。
あとろくじゅうねん若ければわしだってあんぐらい頑張れたぜ。多分。それ、もう少しだ。行くぞ、バング。
โอ้โหเฮ้ย โอ้ สองยอดฝีมือ
バングのじじい、元一番弟子が弱りきったところを狙ってきやがった。しかももう一人のじじいは旋風鉄山拳の達人ボンブ。
อ๋อ
二人がかりなんて恥ってもんがねえのか。
<laughs>
こいつらに命乞いの演技をしても鬼サイボーグが俺を見逃さない。
อ่ะจริงจริงจริง
つまりこのピンチを乗り切るには
ก็เจอไอ้เซนอสอีก
さんびきまとめてぶっ殺すしかねえってこと。無理じゃん。
เอื้อหน้ามือหักแล้วมั้งเนี่ย
わしの一番弟子チャランコの痛みを知れ。ガロー。
โอ้
ヒーローごっこやろうぜ。お前もやるだろ、ガロー。
やろうやろう。いいよ。
パンパパーン、ジャスティスマン登場。ボン、ジャスティスマンキック。
あ、危ないよ。
จริงอันตรายนะ
は？かわいそうだよ。
じゃあ
มึงมึงก็เป็นปีศาจสีเนี่ยโอ้โห
お前が怪人になれよ。
โอ
お前が怪人になれよ。
้ไอ้เหี้ย
なんだこりゃ、走馬灯ってやつか。
เออคงจะใช่ครับ
随分と嫌な記憶じゃないか。
ทำไมเพื่อนมึงเหี้ยจังวะ
こいつは確か。
お前が怪人な、今から。
そう、たっちゃんだ。
เอาเหี้ยชื่อเหมือนกูอีก
クラスの人気者だったやつ。
ไม่ใช่กูนะ ไม่ใช่กู
え、なになに、どうしたの？ガロウが暴れてる。
遊んでただけなのに急にガロウが怒り出した。ヒーローごっこしててガロウがタッちゃんにマジギレした。
何それ、こいつ何考えてんの？
タッちゃんがかわいそうだ。
เอา เข้าข้างกูอีก
お前、なんで暴れたりしたんだ？
それは
ヒーローごっこで怒ったと聞いたが本当なのか？
タッちゃんがいつもその。
遊びと現実の区別もつかないのか？
โอ
違うんです。
้
いつも僕が怪人役で。
お前が暴れたんだろ。どう責任取るんだ？
怪人役が嫌なんじゃない。ヒーロー役がタッちゃんなのが気に入らなかったのか。いや、そんな話じゃない。俺はヒーローごっこを通して圧倒的理不尽さを感じていたんだ。
มีคนเข้าข้างไอ้
ヒーローごっこは
จังเยอะเกินใช่ปะ
子供番組を忠実に再現したただのお遊び。誰が何の役をやろうと自由だ。タッちゃんはクラスの人気者。かたや俺は暗いやつで友達もおらずいつも一人だった。ヒーロー役は周囲の了承を得た上で成り立つ。
うん。
俺に出番がないも同然だ。
ジャスティスマンクロスチョップ。
なんで避けてんのお前。
กูกูเจ็บไง
みんなちょっとガロを抑えてて。オッケー。
ฮะ
当然だが怪人役が勝つシナリオは存在しない。俺は必ず負ける。
ジャスティスマンキック。
โอ้อันตรายนะโอ้
怪人ガラウンコマン撃破。
ไอ้เหี้ยถีบหน้าอย่างนั้นเลยเหรอ
誰からも好かれている人気者が誰からも嫌われている弱者を叩きのめすという構成。
もう我慢できない。たっちゃん、僕と勝負しろ。
は？何言ってんのお前。
โอ้
もう僕は怪人役なんてやりたくないんだ。勝負に僕が勝ったらもう僕に関わらないと約束しろ。
โอ้
みんなガロを抑えてて。
โหไอ้เหี้ย
卑怯だぞ。離せ。僕はたっちゃんと勝負を。
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเพื่อนที่โรงเรียนเขา
遊んでいる途中で急にお前が暴れ出したとみんな言ってるぞ。
違うんです。たっちゃんは人気者だからみんな僕が悪いように言うんだ。
違う、お前は悪いことをしたんだ。
โหเหี้ยแม่งครูแม่งก็เหี้ยจัดเลย
みんなに謝りなさい。
แม่งแย่จัดเลย
何が正義だ、何が悪だ。結局は多数派の意志によって俺が殺されていくだけだ。
เออเข้าใจมันก็ไม่แฟร์นะใช่ปะ
理不尽だ。許せん。
อันนี้แม่งไม่แฟร์จริง
俺は怒っている。ただ分からせてやりたいんだ。弱者の一撃を食らわせてやりたい。
โอ
善悪の立場を否定してやりたい。
้
終わりじゃ、ガロー。
終わってや。
เฮ้ยโอ้เหี้ยโอ้โหมึงเอาแรงจากไหนมาฟาดพื้นอย่างงี้วะเนี่ย
何？ガロー。
バグ、上だ。
อุ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งมามันเอาจังหวะนี้มาช่วยแล้วผมว่านะโอ้แบบพลังลมเหรอเฮียมันฉวยโอกาสจนได้ไอ้เนี่ยไอ้นกเนี่ย
怪人だと。
มาอันตีเลย
ジェノス君。
バング、もう奴は怪人だ。
もう。
ガロをもろとも撃ち落とす。いいな。
聞こえるか。ガロウは俺が連れて行く。
เอา
あとは任せたぞ。
มา ว่าละเดี๋ยวแม่งจะมีคนมาเป็นโล่แทนแน่ผมว่าละ
螺旋焼却砲ムカデチョ
พูดเท่านะครับโอ้ไอ้เชี่ยที่มาอีกแล้วเหรอเนี่ยไทยบัตรระดับมังกรก็เลยตัวเนี้ย
なんじゃこれは。
โอ้โหตัวมันใหญ่มาก
これも生き物なのか。
いかん、彼らを。
โอ้ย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 อะไรอ่ะอ๋อคุยแบงแบงโคตรเร็วเลย อู้ เร็วเร็วจัดแล้วคนแม่งโคตรโคตรเก่ง
ジェノス君のあの攻撃を受け傷一つつかんとは、これはなかなか骨が折れそうな相手じゃな。
สบายสบายใช่ อันนี้แม่งอาจจะเก่งกว่าไอ้โกเคสึอีกผมว่านะ
てめえら横入りして何のつもりだ。
いいからここはムカデ長老に任せておけ。奴は全てを飲み込む大災害そのもの。有無を言わさぬ破壊力には惚れ惚れする。
โอ้
相変わらず爪が甘いな、ヒーロー狩り。
ก็มันลุม
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメだ。
อ่า
転がっているヒーローたちもまだ生きているじゃないか。
ก็กาโร่ไม่ได้กะฆ่าผมว่านะ
まあ安心しろ。ムカデ長老が全てを終わらせてくれる。
余計な真似をするんじゃねえ。俺の獲物だ。
こらこら、暴れるな。
クソが、下ろせ。てめえら許さねえぞ。
何を怒っている。仕留めきれなかったお前が悪いんだ。
กาโร่คงไม่มีแรงหนีแล้วผมว่านะจริง
この場で S 級をふたりも消せるのは我々にとって非常に都合がいい。最大の敵だからな。お前も身をもって実感しただろう。戦いには相性というものがある。
ๆอืม
我らが参謀をギョロギョロに言わせれば、ムカデ長老とまともに戦えそうなのは、唯一無二の
ซึบากิใช่ป่ะ
強大な超能力を扱う戦慄の竜巻、
อ่าผมก็คิดเหมือนกันนะ เพราะเป็นสายพลังจิตอ่ะ
計り知れない軍事力を隠し持つメタルナイト、人類最強と呼ばれる男、キング。かつてムカデ長老を瀕死にしたトップヒーロー、ブラスト。
อ๋อ บรัสอันดับหนึ่งป่ะ
ムカデ長老はブラストへの復讐のために怪人協会と結びつくことにしたという。ブラストを戦場へ引きずり出そうと躍起になっているというわけだ。
อ่า แต่บรัสเราไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
相性という点では、あの二人の S 級にこの状況を打破するだけの能力はない。シルバーファングは無類の強さを誇るが、それは武術の通用するサイズの相手のみ。
ก็จริง
鬼サイボーグも性能は恐ろしく優秀だが、搭載兵器の性能以上の火力は出せない。
ถือว่าแพ้ทางนะ อ่าจริงก็ประมาณนะ
あのメンバーでは
ชนะไม่ได้อะผมว่าเออจริงนะชนะยากเลยว่ะใช้คำนี้
確実に全滅する。
来るぞ。
ジェノス君。
頼むぞ。
了解。
มายิงเลย โอ้
旋風。
流水
มาโอ้หมัดสายลมกับหมัดสายน้ำใช่ปะ
豪気空裂拳。
โอ้ ตายปะ เชี่ยไม่โคตรปีศาจเลยสองตาแก่เนี่ย ตายปะ
なんという技だ。
จริง
あの強度の外角に。
ล้าวทั้งตัวเลย
これが技の極致。
โอ้โหเราเราเราแล้วอ่ะ แต่ตะขาบน้องคงไม่ยอมหรอกผมว่านะ อืม โอ้โอ้โอ้ ตัวมันมันจะระเบิดไปหรือยังไงคนดูไอ้ตะขาบ
油断しちまった。
だが一度きりが限度の大技を当てられた。助かったぜ、ジェノス君。
気にすることはない。
おかげで手応えがあった。これで衝撃が全身を巡る。
เป็นไง โอ้ลามไปทั้งตัวเลยเหรอ
粉みじんに弾き飛ぶ化け物め。
終わりじゃ。
เย็ดแค่ จัดการไม่ได้จริงๆดิฮึอะไรอ่ะ หา ลอกคราบใหม่เหรอหรือว่าไงอ่ะ โอ้โห
マジかよ。
เหมือนมีหลายชีวิตเลย
脱皮しよったぞこいつ。
ใช่ปะ
そんなんありか。こりゃ倒せんぞ。どうする。
外は市街地じゃ。出してしまえば一般人も巻き込むことに。
バング、
ん？
俺が奴と戦う。
อ๋อ จะซัดกับมันเองเหรอ
あのムカデをできるだけ長く引き止めるから、お前たちは逃げろ。
ジェノス君、それは賛成できん。
勝ち目がないと分かってて無茶するもんじゃない。若いもんには未来がある。
ジェノス、
เออชนะไม่ได้แต่ขอให้หนีได้ก็ยังดีใช่ปะ
無茶だけはするでないぞ。
本当にそれでいいのか。いいわけが
ซัดแล้วเหรอโอ้โห
ない。
ไอ้เหี้ยเอาแล้วไง แต่มันก็ ไม่น่าไหวอะผมว่านะจริงๆปะ ถ่วงเวลามันก็พอทำได้แต่แบบ
無茶じゃ。こやつに砲は効かんぞ。
こいつも昨日のやつも、そしてガロウも怪人協会だ。
การโลกบอกกูไม่ได้เกี่ยวเลย
この戦いは避けては通れない。
มาโอ้โห
デュアルブレードラッシュ。
โอ้ มีดเหรอ อ๋อมีดเจาะใช่ปะ
奴らと戦うとはそういうことだ。
พูดพูดจะเข้าปากไอ้เหี้ยขาขาดนะมึง ดีพุทธาโอ้
それが無茶だと言うなら。
โอ้โห ตายตายหามึงอะ อุ้ยเชี่ย ฟัน
ジェロス君。
ไอ้เหี้ยพังอีกแล้วมึง
このままでは俺は戦力外。
จะระเบิดแกนพลังเหรอ เอายังยังยังโอ้โหโอ้โหยังสู้ต่อ ประกอบได้ ประกอบได้ว่ะรอบนี้
こそくだ。
โอ้ เฮ้ยนี่ท่านี่แรงอะ
口に入りよった。
ไปซัดข้างในใช่ปะ อุ้ยน้ำย่อยเหรอเอี้ย
これは消化器。
完全に溶かしてやる。
溶けるのは
ระเบิดออกมาผมเป็นผมอะ
貴様の方だ。
超螺旋焼却砲。
มา โอ้ เชื้อลามทั้งตัวเลยคนดู
やりよった
หรือเปล่า มันน่าจะเป็นล็อกค่าเฟสสามหรือเฟสสี่แล้วหรอผมไม่รู้นะโอ้ยสภาพยังเยินอีกแล้ว เออเสียงมันกระดูกหักเลย เป็นไง แผลไหม้ที่มันโดน โอเคโอเค ไอ้เชี่ยนี่แม่งโคตรเก่งมันยิ้มด้วย
またしても
ผมว่าไซตามะต้องมาแล้วจังหวะนี้
俺では
จริงๆ
勝てない。守れない。
อู้อู้อู้สวยแบงค์สวย
お兄ちゃん走れ。無駄だ。
どうした？
เราแพ้ทางเกินไปอะ
随分とおとなしくなったじゃないか。あのヒーロー狩りが。
こんな決着は不本意なだけだ。俺は自分の力で奴らを倒したい。そうすることで俺が恐怖の象徴になっていく。
โอ้
そこにヒーロー狩りの意味がある。
恐怖の象徴？お前が？ <laughs> 今のお前にムカデ長老や怪人協会幹部に逆らう力はない。
อ่าผมว่าก็จริงนะ
今に見ていやがれ。
อนาคตค่อยว่ากัน โอ้โหยังแม่งแบกคนมาโคตรเยอะเลย
俺に足りないのは何だ。あんな奴がまだ他に何匹も。そんな連中を前に俺はただ見ていることしかできないのか。
バング、まずいぜ。このままじゃ市街地に出ちまう。
จริง
街で犠牲者が出るぞ。
จริง เอา
バング。
แบงค์จะไปสู้ปะ
お兄ちゃん。
เอาละผมว่าแบงค์จะไปซัดแล้วโอ้โห ถอดเสื้อด้วย
一か八か。
อุ้ยคิงมา
人生最後の全力を出すぜ。
คิงมาแสดงว่าสตาร์มาก็มาคนดูถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ムカデ長老。
โอ้
おい外周、お目当てのブラストを連れてきたぞ。
この声はキング。
ブラストだと。
おい、奴を見ろ。
เนี่ยกำลังมองหาอะไรเออเออ
声の方に振り返っとる。ブラスト。
ดึงดูดความสนใจได้
そうだ、過去にお前が叩きのめされてビビって小便まき散らしながら逃げた相手、
เสียงใจเต้นว่ะคิงคิงเอจินมาแล้ว
ヒーローのブラストだ。もう一度戦いたければこっちに来い。どうした、
ไม่กล้าแล้วเออมาดิ
怖いのか。腰抜けめ。おい、クソ漏らすなら家でしてくれよ。お前みたいな虫けらは地底に帰ってママのおっぱいでも吸ってるんだな。
โอ้โห
どうやらキングは間に合ったようだな。
ええ、彼はムカデ長老への挑発材料が欲しいと言っていました。
自らへ引きつけて一騎打ちをするつもりか。
機密情報ですが、ブラストとの因縁、伝えました。
彼は何と？
ただ一言、
โอเค
分かったと。
เย็ดเค <laughs> เท่จัด เท่จัด
鳴り響くキングエンジンとともに。
<laughs> คิงเอนจิน
とどめを刺すならこっちに引きつけ、市街地に影響の出る攻撃はなしで。以上。
แต่สามารถจะจัดการผมว่าให้เดานะ
魂？
มา มา มัดจริงจังเหรอ หนึ่งหมัดพอ ไอ้เหี้ยหายังหางอ่ะแม่งไม่เหลือซากเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแบงคิงแม่งโคตรแข็งแกร่งผมว่าอย่างนี้แน่นอน
あ。
โหซากแม่งอย่างเยอะ
ジェノスか？
อ่า
やっぱりここにいたか。
うん、来てよかったね。あれ？埼玉市、なんか爽やかになってない？
อ่า
なんかちょっとスカッとした気がする。お前にゲームでやられまくってストレス溜まってたからな。
ไอ้การต่อยเมื่อกี้ปะ
まだイライラしてたのか。
埼玉先生、質問したいことが。
เรื่องอะไร
何？
俺に足りないものは何だと思いますか？
え、
ตอนนี้มึงขาดขา
パワーじゃね？
ありがとうございます。
power เหรอ
ああ、ダメだよ。多分埼玉市を参考にしちゃう。ジェノス氏。
先生の戦いは俺に道を示してくれる。
มันชี้ทางมันยังไงวะ
強さの象徴、目指すべき場所だ。
อ๋อ โอเคเข้าใจได้
俺もそこへ行く。
ป่ะมันต้องกลับบ้านไปรักษาตัวอีกรอบหนึ่งเจนอสตอนนั้น
帰るか。
โอเคแล้วก็จบซีซั่นสองงี้เหรอ
ガロー、
ฮะ
気を失ったか。
เอาหลับไปเหรอ
ゆっくり休むといい。もうじきオロチのもとへ着く。
โอ้ โอเค ซีซั่นนี้จบมาตรงนี้จริงดิคนดู ดูเหมือนในบอสโอโรจิมันจะเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะ โอเคโอเค ก็คือประมาณตอนเนี้ยเหมือนเราจะได้เห็น flashback ของกาโร่นะว่าแบบ ที่ไปที่มาเป็นยังไงอะไรมากกว่าเนี้ยก็คือเมื่อก่อนมันก็เล่นเป็นสัตว์ประหลาดกับฮีโร่ใช่ป่ะซึ่งคนที่เล่นสัตว์ประหลาดก็จะโดนแบบโดนกระทืบหนักกว่าเพื่อนเขาหน่อยเพราะแบบเล่นเป็นสัตว์ประหลาดก็คือบท ตามบทก็คือต้องโดนเตะโดนต่อยใช่ป่ะผมว่าอ่ะแอบแอบเข้าใจได้ได้อยู่นิดนึงอ่ะ แล้วแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เออมันก็ มันรู้สึกว่ามันความไม่เท่าเทียมอ่ะมันมีตั้งแต่เด็กแล้วที่กาโร่มันเห็นนะ อย่างเช่น ไอคนที่ชื่อ tatkung อ่ะมันเป็นคนที่แบบจะทำร้ายกาโร่เพราะกาโร่อาละวาดสู้กับแม่งทุกคนก็แบบไปฟ้องครูแล้วก็เห็นดีเห็นงามไอ้คนที่ชื่อทัดว่าแบบว่าแบบเอ้ย กาโร่แม่งอยู่ก็อาละวาดเฉยเลยแล้วก็ทำร้ายคนนู้นคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครูก็บอกว่าเฮ้ยแม่ง มึงทำอย่างนั้นได้ยังไง ผมก็เราบอกผมไม่ได้ทำครับแต่ทุกคนบอกว่ามึงทำนะไอ้เหี้ยผมผมก็เข้าใจครูว่าแบบมันจะตัดสินอย่างนั้นได้จริงแล้วแบบตามเสียงส่วนมากบ้าเพราะครูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ปะก็จะพูดมาว่าเออแบบ ก็เพื่อนๆบอกว่าเธอทำอ่ะแสดงว่าเป็นคนทำจริงดิถ้ามีแค่คนสองคนอาจารย์จะไม่เชื่อแต่มีทุกทุกคนเลยเนี่ย คือ ความยุติธรรมมันก็ไม่มีจริงอะกับกาโร่นะบริบทตรงนั้นอะถ้าเรามองนะอย่างเช่น เขาก็เรียกว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันมีกล้องวงจรปิดจริงอะไรเงี้ยอาจารย์เขาอาจจะแบบโอเคเห็นได้แล้วก็แบบอาจจะเข้าข้างกาโร่มากกว่านี้แต่ด้วยความที่ tatkung มันจะแบบเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงมีความนิยมของเด็กอะไรเงี้ยเป็นเด็กโปรดของอาจารย์อะไรก็ว่ากันไปอาจจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีหลายคนก็บอกว่าเอ้ยแม่งกาโร่อาละวาดจริงนะ tatkung ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยถ้าพูดประมาณนั้นอาจารย์ก็คงเชื่อเชื่อคนที่ชื่อ tatkung ผมว่านะ ก็เข้าใจได้มันแบบมันไม่เท่าเทียมจริงอะเออตรงนั้น มันไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าเราเป็นคนถูกแล้วไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่ามันเป็นคนผิดอะไรเงี้ยมันมันก็พูดยากเนาะบริบทตรงนั้นอะอาจารย์เขาก็ต้องพูดตามหน้างานอย่างนั้นมั้งผมผมว่านะอาจารย์ไม่ได้ส่วนผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันที่จะถ้าถ้าให้ผมเดาอะคือแบบ รู้สึกว่าคนที่มันผิดจริงๆก็คือคนที่แบบว่ามัน ลุมกาโร่มากกว่าแล้วก็ให้การเท็จไอ้พวกนั้นคือคนผิดไหมจริง เออนั่นคือตัวต้นเหตุหลักเลยอาจารย์นั่นคือปลายเหตุที่แบบว่าไม่ได้รู้ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัดสินไปแบบนั้นเนาะ นั่นแหละแล้วก็ตอนเนี้ยกาโร่แบบปรี๊ดแตกเลยพอคิดอย่างนั้นได้แบบแม่งจะ เอาพลังอะทุบพื้นจนพื้นแตกใช่ป่ะ เออแล้วก็ไอ้พวกปีศาจก็ฉวยโอกาสแบบเอากาโร่หนีไปได้แล้วก็เอาผู้เฒ่าตะขาบมาเป็น ตัวถ่วงเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งผู้เฒ่าตะขาบถือว่าเก่งมาก ซึ่งคุณแบงก์เขาเก่งพี่ชายเขาก็เก่งเจนอสก็เก่งแต่มันแพ้ทางกันเกินไปหน่อย อ่าซึ่งถ้าแบบ เป็นคู่ต่อสู้ที่แบบมันเก่งเหี้ยเลยแต่แบบมันอาจจะแบบตัวไม่ใหญ่เหมือนตะขาบอะไรเงี้ยเนาะอาจจะตัวเหมือนมนุษย์หรือใหญ่กว่ามนุษย์สักห้าหกเท่าแบบคุณแบงค์คงจะจัดการได้สบายๆใช่ปะ ตัวอย่างนี้คุณแบงค์เสียเปรียบเนาะถ้าพูดตรงๆก็มันเป็นความเข้ากันได้อีกอะไรเงี้ยอาจจะซึบกิมันคือใส่ได้กับทุกคนอ่ะผมว่ายกเว้นในพวกสายพลังจิตนะถ้าเจอสายพลังจิตเหมือนกันก็อาจจะแบบอืมอาจจะยากเหมือนกันนั่นแหละคนดูก็ประมาณนี้ตอนนี้ แล้วก็คิงก็แบบ โอเค ที่มาเพราะแบบว่าเหมือนจะมาช่วยเจนอสตามที่แบบไซตามะเขาอยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หาข้อมูลเรียบร้อยโอเครู้แล้วอยู่ที่ไหน ศัตรูเป็นใครอะไรยังไงก็จุดอ่อนศัตรูคืออะไรก็หาเรียบร้อยแล้วก็แบบอืมเรียกมาให้ไซตามะจัดการหมัดเดียวจบ ประมาณนี้คร่าวๆคนดูผมว่าโอเค ซึ่งต่อไปก็ประเด็นซีซั่นต่อไปผมว่าจะเป็นไอ้พวกโอโรจิสักอย่างแหละไอ้พวกปีศาจเนี่ยใช่ปะ ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าเหมือนแก๊งปีศาจตอนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วมันมีเยอะด้วยแล้วก็มันพากาโร่ไปอีกคนดูเอออันนี้น่าสนใจจริง ป่ะประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมอ๋อต้องให้คะแนนเรื่องนี้ใช่ปะ ความรู้สึกของผมรู้สึกไม่รู้เดี๋ยวว่าซีซั่นที่เราให้กี่คะแนนซีซั่นนี้ผมให้ประมาณ เก้าเต็มสิบแล้วกัน เออไม่รู้ว่าซีซั่นที่เราให้เท่าไหร่แต่ซีซั่นนี้ให้เก้าเต็มสิบอืม รู้สึกสนุกอะสนุกแต่มันมีหลายปมที่มันยังไม่เคลียร์ไปซีซั่นต่อไปอะ ถ้าซีซั่นต่อไปมันเคลียร์ปมทุกปมได้อาจจะแบบแม่งให้สิบเต็มสิบเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะคนดูก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปน้องสาวทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย